เอา อันนี้ครับ ของคู่ ไม่แห้งครับมาภาพเบิ่งไก่ไข่มื้อนี้ครับ ไก่ไข่นี่2 ปีนะครับ2 ปี <laughs> 2 ปีแล้วมันยังไข่ปกตินะครับยังดูแลเจ้าของได้ ไข่ของเฮานี่มันค่อนข้างสิ ซื้อมาโดนมาเพื่อการศึกษาครับเพื่อให้เด็กน้อยเฮาได้ ฝึกเลี้ยงนำไปใช้ใน ชีวิตประจำวันหรือข้างหน้าเพื่อเลี้ยงชีพของเขานะครับผมก็เลยเลี้ยงตัวนี้มาหน่อยหนึ่ง นะครับพาเขาดูแลเนื่องจาก ช่วงโควิดก็เลยเป็นภาระของผู้พาเลี้ยงก็เลยต้องมาดูแล แต่เดี๋ยวนี้ไก่มัน2 ปีแล้วธรรมดามันสิโละแล้วครับเพราะว่า มัน ไข่หน่อยนะครับบ่ค่อยได้ผล แต่มันก็สามารถเลี้ยงของมันได้มันจะเลี้ยงทั้งไก่เนื้อยังไงครับ อยู่นี่ขายแผงละ100 บาทคือเก่าครับมันราคาขึ้นราคาลงกับแผงละ100ครับแต่อยู่นี่มี30 กว่าตัว นะครับ30 34 35 ตัวนี่ไข่อยู่ตลอดนะครับ ผมก็ต้อง มาเบิ่งนะครับมาดูแลเขาตลอดนะครับอาจเนื่องจาก บ่มีเด็กน้อยภาวะหยุดเรียนครับ เรียนแบบ ออนแฮนนะครับ ทางออนไลน์นี่ออนแฮนนี่ครับมันก็มีไข่นะครับไข่กับตัวปกติอยู่นะครับ ไข่กับไข่ขาดนี่แหละ <laughs> เบิ่งครับเย็บใส่ไว้ซื่อๆยังมันก็ใส่ถาดนี้คือเขา นี่ก็ให้ นะครับ ฝาก พี่ฝากน้องเดี๋ยวนี้บ่พอตลาดครับเพราะว่าเป็นมันคน ย่านโลกย่านไทยครับขายดีไข่บ่มีขายครับไข่โรงเรียนบ่มีขายขายตลอดคือกันขายแผงละ100ครับอยู่นี่ บ่พอลูกค้านะครับแต่ว่า3 มื้อยังจะได้แผงหนึ่งอยู่นี่ ครับ3 มื้อแผงหนึ่ง ค่อนข้างที่กินอาหารไปหน่อยหนึ่งแต่มันแต่ว่าสารบ่เลี้ยงไก่เนื้อ มันก็เลี้ยงเจ้าของได้คือกันครับมันเลี้ยงเจ้าของได้อยู่ ถึงว่ามันสิแก่ก็ตามครับเลี้ยงมันไป จังมือทำสาวเนาะครับมันก็สิไข่ออกมาให้เขาปกติ ก็ฝากพี่ฝากน้องครับ ผู้สนจิตสนใจเลี้ยงไก่ไข่ครับเลี้ยงไว้รอดไก่เนื้อไก่ไข่ก็ดีขึ้นกันครับ เพื่อเลี้ยงเพื่อกินเพื่อครอบครัวบ่ต้องซื้อเขานะครับ ก็สิได้นะครับเลี้ยงบ่ต้องใส่กรงตับแบบนี้ก็ได้เลี้ยงใส่ปล่อยก็ได้ครับไก่มันไข่ตลอดที่เขา ฝากพี่ฝากน้องครับอย่าลืมนะครับ ติดตามนะครับ งานของผู้มอไม้แห้งนะครับพาเฮ็ดหลายๆอย่างพาเบิ่งหลายสิ่งหลายอย่างครับเพื่อ ความสำเร็จ ของเฮาครับเป็นการสอนลูกสอนหลานเฮาอย่า ให้มีอยู่มีกินอย่างงอตีนงอมือนะครับ ที่ผมว่านะครับทุกชิ้นเป็นประโยชน์เบิดถ้าตั้งใจ นะครับประสบความสำเร็จ ตาม รูปแบบของ พระเจ้าอยู่หัวของเฮารัชกาลที่เก้าครับเป็น พระราชทานเศรษฐกิจพอเพียงให้มาครับ ต้องอดทนนะครับต้องเฮ็ดให้ได้คือเพิ่นนะครับเฮาก็สิอยู่รอดนะครับเลี้ยงเจ้าของได้บ่เดือดร้อนแน่นอนครับ เอาคลิปนี้ก็เอาส่ำนี้นะครับบ๊ายบายครับผม เอาบ่ละไข่ไป ซื้อได้เลย